Hold
สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆ มาเก็บผักค่ะ กลับบ้านกลับบ้าน เก็บผักนะคะ เก็บมะเขือ เก็บมะเขือ ไม่รู้ว่าแก่หรือเปล่านะคะทุกคน แต่ก็จะพยายามเก็บ แล้วก็ตัดใบด้วยค่ะ Vi kan godt se dernede under. Det er มะเขือ นะคะ ลูกใหญ่ๆ นี่ค่ะทุกคน สวัสดีนะคะ ใครเข้ามาก็ขอโทษนะคะ ยังไม่ได้อ่านคอมเมนต์ ขอตัดมะเขือตรงนี้ก่อนค่ะทุกคน แล้วก็แต่งให้เขาด้วยค่ะ เพราะว่าเผื่อได้กินลูกต่อไปนะคะทุกคน โอ้ย ทางนี้ ดูลูกนี้ค่ะทุกคน ลูกนี้ใหญ่ ใหญ่มาก ลูกใหญ่ ลูกใหญ่ นี่ค่ะ ลูกใหญ่มาก แล้วก็ ลูกนี้อ่อน ลูกนี้อ่อน สวย มีแต่ลูกสวยๆ อุ๊ย เก็บเยอะนะคะเนี่ย เพราะว่า แต่งใบให้เขาด้วยค่ะ ก็จะเหลือไม่เท่าไหร่แล้วนะคะเนี่ย แต่ลูกโน้นยังไม่เอาค่ะ เดี๋ยวจะเอาลูกนี้ นี่ค่ะ ก็ลูกนี้ก็เอา โอ้ย ได้เยอะนะคะทุกคน ดูค่ะ สวยมาก สวัสดีนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ อันนี้เหมือนมันแกนจังเลยพี่น้อง เหมือนลูกมันแกน อันนี้ก็เหมือนแกนค่ะ ดู เหมือนมันแกนอะทุกคน ลูกนี้ใหญ่ นี่ค่ะ อ่อนมาก ก็จะไม่เอาไว้ใหญ่ขนาดนั้นนะคะทุกคน สวัสดีนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ Thank you to everyone นี่ค่ะ เดี๋ยวจะเก็บต้นนี้นะคะทุกคน ทำได้ไหม โบลิดเลย
Ja, ja. Jeg kan godt se det.
ก็จะเก็บนี่นะคะทุกคน สวัสดีนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ จะเอาลูกนี้ค่ะ เหมือนมันแกนอะ นี่ค่ะ แต่ว่า ถ้าเก็บไปก็จะเสียดายนะคะ ไม่รู้ลูกนี้แก่นหรือเปล่าเนี่ยทุกคน เอาไหม เหมือนมันไม่สมบูรณ์ เหมือนมันไม่สมบูรณ์ เอาลูกนี้ไหมเนี่ย แต่ยังไม่เอา นี่ยังไม่เอาค่ะ นี่ สวยมาก แต่ลูกนี้ก็ใหญ่นะคะทุกคน เห็นไหมคะ ลูกนี้นะ ลูกนี้ก็ใหญ่ เอาค่ะ ใหญ่มาก อ่อน ตีไม้องค์
Okay.
นี่ค่ะ ลูกนี้เอา ลูกนี้ค่ะทุกคน เอาลูกนี้นะคะ ลูกนี้ เก็บไอ้นี่ออก เก็บไฟนี้ออก นี่ค่ะ มันไม่สมบูรณ์ มันไม่สมบูรณ์นะคะ จะเอาออก นี่ลูกนี้เหมือนแก่ ลูกนี้เหมือนแก่ ก็เอาลูกนี้ไหม Skal jeg plukke den? โอเค นี่ค่ะทุกคน อ่อนๆ เยอะๆนะคะทุกคน แต่ว่า ดูลูกนี้สิคะใหญ่ ลูกนี้สิคะ โอ้โห ลูกนี้งามมากเลย นี่
Lige et øjeblik.
นี่ อันนี้ก็เอาค่ะ นี่ค่ะ นี่ทุกคน นี่ค่ะ เหลืออีกเยอะอยู่นะคะ พี่ๆเพื่อนๆเหลืออีกเยอะอยู่ เพราะว่าอันนี้ก็อาจจะไม่เก็บนะคะ นี่ทุกคน นี่ไม่เก็บนะคะ เอาไว้เก็บงวดหน้าเนาะค่ะ พี่ๆเพื่อนๆนี่ก็งวดหน้ามาก็ มันก็ใหญ่ๆไปอีกนะคะ ขอบคุณนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ
Der er over 30, skat.
Ja.
Jeg har lige sådan bare lige talt dem løst i dem, der ligger op på.
ได้เยอะอยู่ค่ะ พี่ๆเพื่อนๆได้เยอะอยู่นี่นะคะ ก็เดี๋ยวมีพริกเม็ดงามๆค่ะ แตงกวาแล้วก็ใบแมงลักนี่ไปซุป โอ้อันนี้เข้าปากงามๆเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ คุณไอนิวสวัสดีนะคะสวัสดีครับ ขอบคุณค่ะ เอาบักอื้อค่ะพี่น้องมาเอาบักอื้อนี่ค่ะ เอาบักอื้อเมื่อบานหน่วยหนึ่งขอบคุณเด้อค่ะพี่ๆเพื่อนๆ Thank you to everyone for watching สวัสดีค่ะ